สวัสดีครับ เรามาคุยกันสักเล็กน้อย เรื่องสำคัญนะครับก็คือ เรื่องที่ ประเทศไทยของเราเนี่ยครับจะ ถูกชาติอื่น นำหน้าไปหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเนี่ยครับขออนุญาตดูนิดหนึ่งนะมีเสียงไหม มีเสียงไหม มีนะครับโอเค ถ้าไม่มีเสียงฝากบอกเลยนะครับ คืออย่างนี้ครับมีคนหลายคนพูดบ่อยๆนะครับว่า ต่อไปเนี่ยไทยเราเนี่ยจะถูก ชาติอื่นนำไป เช่นฟิลิปปินส์เนี่ยจะนำเราในอีก3 ปีข้างหน้า เวียดนามเนี่ยจะนำเราอีก4 ปีข้างหน้ามันจะจริงไหมนะครับมาคุยกันในเรื่องนี้หน่อย อันที่จริงเนี่ย สมัยก่อนนู้นนานมาแล้วเนี่ยนะครับ นะ เดี๋ยวขออนุญาตลองอันนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ที่เป็น อะไรนะ TikTok
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ดูนิดหนึ่งนะครับ รอสักครู่นะครับ ไลฟ์ <coughs> มาไลฟ์กันหน่อยนะครับ <coughs> จริงหรือเปล่าที่ว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะถูกชาติอื่น โดยเฉพาะในอาเซียนเนี่ยนำหน้าไป จริงไหมนะครับเรามาคุยกันในเรื่องนี้ให้ชัดเจนเนี่ยครับอันนี้ที่พอคุยได้เนี่ยเนื่องจากว่าเมื่อก่อนเคยเป็นที่ปรึกษารัฐบาล เวียดนามกระทรวงการคลังเวียดนามนะครับ กระทรวงการคลังกัมพูชานี่ก็เคยไปบรรยายที่นู่นนะครับ ที่บรูไนก็เคยไปช่วยงานของกระทรวงทรัพยากร ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยก็สำรวจบ้านจัดสรรอาคารชุดอะไรต่างๆหลายหน อินโดนีเซีย ก็เคยเป็นที่ปรึกษากระทรวงการคลังที่อินโดนีเซียไปสอนหนังสือ นะเรื่องเกี่ยวกับการประเมินค่าทรัพย์สินเนี่ยทั้งหลายเมืองเลยนะหลายเกาะเลยเนี่ยนะครับ ก็เลยพอรู้สภาพของ ประเทศเหล่านี้นะครับ เราจะถูกประเทศอื่นนำหรือไม่อันนี้สำคัญเลยนะครับและได้ถูกนำเนี่ยจะเป็นอย่างไร เรานึกดูนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย มี ชาวเวียดนามกัมพูชาลาวพม่ามาทำงานที่ประเทศไทยใช่ไหมครับ แต่ว่าต่อไปเนี่ย เขาอาจจะไม่มาแล้ว แล้วถ้าสลดไปกว่านั้นเนี่ยนะครับสลดไปกว่านั้นคือเกิดต่อไปเราต้องไปทำงานประเทศอื่นจะเป็นยังไง เหมือนอย่างประเทศในยุโรปตะวันออกเนี่ยเมื่อก่อนก็จนกว่าประเทศยุโรปตะวันตกใช่ไหมครับต่อมาเนี่ยประเทศยุโรปตะวัน ออกเนี่ยมันเจริญขึ้น นะหลายคนในประเทศยุโรปตะวันตกโดยเฉพาะอย่างสเปนโปรตุเกสเนี่ย ต้องไปทำมาหากินที่ยุโรปตะวันออกเหมือนกัน อันนี้กลับตาลปัตรกันไปเนี่ยครับ มีโอกาสไหมที่จะเป็นอย่างนั้น ถ้านานมาแล้วเนี่ยครับเลยเห็นได้ว่าไทยกับญี่ปุ่นก็สูสีกันใช่ไหมครับโหนี่นำเราไม่เห็นฝุ่นละ เมื่อก่อนนี้ ไทยกับเกาหลีก็ใกล้เคียงกันนะครับ นะเกาหลีนี่ถือว่าเป็นประเทศที่ไปขายแรงงานที่ซาอุดิอาระเบียเหมือนกัน ยุคเดียวกับนายเกรียงไกรเตชะโม่ง ไปขายแรงงานเหมือนกัน แต่ว่า ตอนหลังก็เจริญกว่าเรา นะไม่ว่าจะเป็น4ประเทศที่เป็น tiger เป็นเสือเนี่ยนะครับนะอันได้แก่ประเทศ เกาหลีเหนือไอ้เกาหลีใต้เนี่ยครับเกาหลีใต้ไต้หวันสิงคโปร์แล้วก็ฮ่องกงเนี่ย เสือเนี่ยมันเจริญมากนะ เรียกว่าสี่เสือแห่งเอเชียเขาบอกไทยเราจะเป็นเสือตัวที่5นะตอนนั้นเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้เป็นนะครับแต่ว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ประเทศต่างๆเหล่านี้ก็นำหน้าเราไปแล้ว นะ อย่างเช่นว่าในกรณี ถ้าขนาดเนี่ยครับพอดีอินโดนีเซียเนี่ยมันใหญ่กว่าเรามาก มีประชากรตั้ง200กว่าล้าน นะของเรานี่มีแค่66ล้านใช่ไหมครับแต่เขามีเยอะกว่าเราเยอะ นะอาจจะประมาณ5เท่าตัว นะ4เท่าตัว 4-5 เท่าตัวเนี่ยครับดังนั้นขนาดเศรษฐกิจก็เลยใหญ่กว่าเราแต่ว่า GDP per capita ก็คือรายได้ประชาชาติต่อหัวเนี่ยน้อยกว่าเรา ผมจำได้ว่าเมื่อประมาณสัก20กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับรายได้ประชาชาติต่อหัวเนี่ยเท่ากับครึ่งหนึ่งของคนไทยเอง แปลว่าอะไรแปลว่า คนอินโดเนี่ยรู้สึกว่าคนไทยนี่รวยนะถ้าเราเจอคนไทยรู้สึกเสียมา แต่ <coughs> ประเทศไทยเนี่ยรายได้ประชาชาติต่อหัวสูงกว่า แต่แน่นอนประเทศก็มีขนาดใหญ่ใช่ไหมครับดังนั้นก็เลยมีรายได้ต่อหัวเนี่ย ทุกอย่าง นี่ปิดแอร์แล้วทำยังไอ้อย่าง นะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับดังนั้นประเทศต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เมื่อก่อนนี้นะครับเขาบอกว่า กัมพูชาเนี่ยเป็นปารีสแห่งตะวันออกนะครับเป็นปารีสแห่งตะวันออกก็คือว่าเป็นประเทศที่แบบว่ามี ทรัพยากรอะไรต่างๆก็ดีไม่ล่าเราเนี่ยครับแล้วก็จะรุ่งเรืองในเมืองเขาเนี่ยเป็นแบบว่าเมืองปารีสนะปารีสแห่งตะวันออก นะมีปลัดกระทรวงท่านหนึ่งเนี่ยเมื่อสัก40กว่า50ปีที่แล้วเนี่ยไปจบปริญญาโทที่ไส้ง่อน แล้วเมื่อก่อนเจริญของเราใช่ไหมครับหรือเมื่อ60ปีที่แล้วเนี่ยนะปรากฏว่า พม่าเนี่ยครับ เจริญนะ เลขาธิการสหประชาชาติคนแรกเนี่ยมาจากชาวพม่าแน่ นะไม่ใช่ไทยนะครับไม่ใช่คนไทยแล้วก็ไปเรียนเมืองนอกมาเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ว่านั่นพม่าครับนะถือว่าประสบความสำเร็จมากกว่าเราด้วยซ้ำไปนะ แต่ทุกอย่างก็กลับตาลปัตรนะไทยแล้วก็ดีขึ้นประเทศอื่นถดถอยลง ทำไมเป็นอย่างนั้น เพราะว่า เกิดสงครามการเมือง สงครามกลางเมืองเนี่ยครับ นะอย่างเช่นเวียดนามเนี่ยเกิดสงครามกลางเมืองใช่ไหม นะลามมาจนถึงที่กัมพูชาถึงลาวนะมีการต่อสู้กันระหว่างสองลัทธิอะไรประมาณนั้นเนี่ยครับเป็นสงครามกลางเมือง แต่ที่พม่าเนี่ยก็เป็นเพราะมีเผด็จการเกิดขึ้นใช่ไหมเผด็จการทหารเกิดขึ้น นะครับที่ <coughs> อินโดนีเซียก็เหมือนกันมีเผด็จการซูฮาโตอย่างนี้เป็นต้นฟิลิปปินส์ก็มีเผด็จการเหมือนกันประเทศมันก็เลยถดถอยถดถอยถดถอยไปเรื่อย แต่ว่านะครับนะแต่ว่าในภายหลังเนี่ย นะเมื่อเขาขับไล่เผด็จการออกไปแล้วเนี่ย นะเผด็จการทรราชอย่างที่เราเรียกกันเนี่ยครับออกไปแล้วเนี่ยประเทศก็ดีขึ้นตามลำดับ ของเราก็เคยขับไล่สามทรราชไปเหมือนกันนะเอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ค่อยคุยกันวันหลังนะครับนะขณะเราขับไล่สามทรราชไปแล้วเอ๊ะทำไมมันยังไม่ ดีขึ้นเท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าอย่าง อินโดนีเซียขับไล่ซูฮาโตไปแล้วนี่ work นะหรือว่านะครับฟิลิปปินส์ก็ขับไล่มาโกสไปแล้ว work แต่ตอนนี้ก็กลับตาลปัตรเหมือนกันนะครับลูกชายมาโกสกลับมาเป็นประธานาธิบดีใหม่นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเหมือนกันแต่ว่ามันคนละคนเนี่ยครับมันก็เหมือนขดลวดที่หมุนไปเรื่อยแต่ไม่ได้ซ้ำรอยเดิมเป๊ะๆอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ <coughs> เมื่อก่อนเนี่ยฟิลิปปินส์ก็เจริญมากนะ ถ้ามีมากาตีมากาตีคืออะไรก็คือเขตใจกลางเมืองซึ่งมันตีกริดมาเป็นเมื่อก่อนเป็นสนามเรียกว่าเป็นสนามบินเก่านะครับแล้วก็ทำออกมากลายเป็นเมืองใหม่ คือเมืองใหม่ในเมืองทีหนึ่งเนี่ยครับนะเจริญรุ่งเรืองมากแต่หลังก็ถดถอยไป นะ ที่ อินโดนีเซียก็คล้ายๆกันนะครับ อย่างผมไปอินโดนีเซียอย่างนี้ว่าเนี่ยเมื่อสัก30 ปีแล้วเนี่ยครับรายได้ประชาชาติต่อหัวเนี่ยเท่ากับ ครึ่งหนึ่งของเรา สู่ฮกว่าคนไทยรวยแต่ไม่ใช่ผมรวยนะครับ แต่ตอนหลังเนี่ยครับปรากฏว่าเดี๋ยวนี้นะ รายได้ประชาชาติต่อหัวเนี่ยอาจจะเกือบ 80% ละ70 กว่า 80% แสดงเขาไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับรายได้ประชาชาติต่อหัวแต่ขนาดเศรษฐกิจของเขาใหญ่กว่าเราแน่นอน นะครับแต่ประเทศที่แบบว่ามีรายได้ประชาชาติต่อหัวเนี่ยมากกว่าเราก็คืออย่างบรูไน มาเลเซียแต่ขนาดเศรษฐกิจเล็กกว่าเรานะครับหรือประเทศสิงคโปร์ เมื่อสัก30 ปีที่แล้วเนี่ยขนาดเศรษฐกิจของสิงคโปร์เนี่ยเท่ากับ ครึ่งหนึ่งของประเทศไทย ก็คือเท่ากับกรุงเทพนะครับขนาดเศรษฐกิจของสิงคโปร์เนี่ยเท่ากับกรุงเทพเพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยมีขนาดกรุงเทพเนี่ยมีขนาดเศรษฐกิจเท่ากับครึ่งหนึ่งของประเทศไทย มันเป็นแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ตอนนี้นะปี 2568 เนี่ยขนาดเศรษฐกิจของสิงคโปร์เนี่ยจะใหญ่ เท่าไทยแล้ว ทั้งที่ประชากรน้อยนะอาจจะ 6-7 ล้าน นะแต่ของเรานี่66 ล้านนะขนาดเศรษฐกิจเขาใหญ่กว่าเรารายได้ประชาชาติต่อหัวเนี่ยสูงกว่าเรามากประมาณ5 เท่า 5-6 เท่าดังนั้นก็เลยขนาดเศรษฐกิจก็เลยใหญ่กว่าเราทั้ง รายได้ประชาชาติหัวก็ใหญ่ๆกว่าเราขนาดเศรษฐกิจก็จะล้ำหน้าเราในปีนี้แหละ68เนี่ย67ยังไม่ล้ำหน้านะครับ ทีนี้ฟิลิปปินส์เนี่ยเขาบอกขนาดเศรษฐกิจของเขาเนี่ยนะจะใหญ่กว่าประเทศไทยในปีพุทธศักราช 2571 อันนี้68ใช่ไหมครับ69 70 71อีก3ปีข้างหน้านะครับ ขนาดเศรษฐกิจของฟิลิปปินส์เนี่ยจะใหญ่กว่าประเทศไทยแต่แน่นอนนะรายได้ประชาชาติต่อหัวของเขาเนี่ยยังน้อย นะฮะยังน้อยกว่าไทยเราทำไมอ่ะเพราะประชากรเขาเยอะเหมือนกันนะ100 กว่าล้านอาจจะประมาณ115 ล้านเราๆนี่ ดังนั้นเขาเลย มีรายได้ประชาชาติต่อหัวเนี่ยน้อยกว่าเรา ในขณะที่นะครับในขณะที่ เดี๋ยวนะครับเราดูนิดหนึ่งสิมาไหม ในขณะที่แบบว่า ประเทศอย่างเวียดนามเนี่ย ก็มีขนาดใหญ่กว่าเรานะครับนะใหญ่กันเท่าไหร่อ่ะ เวียดนามเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าเราที่ประมาณ100 ล้านคนละของเราก็ยัง60 กว่าล้านใช่ไหมครับนะประเทศต่างๆเหล่านี้เนี่ยประชาชนของเราเนี่ยนะครับนะมีกำลังแรงงานที่ยังหนุ่มสาวอยู่แต่ของเรานี่เป็น silver economy ไปแล้วเนี่ยก็คือผมชักจะสีทองทองสีเงินเงินแล้วนะครับ silver เงินแล้วนะดังนั้นก็เลยเราอาจจะสู้เขาไม่ได้ นะนี่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้น วันหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าขนาดเศรษฐกิจของเขาในแง่ที่ว่าเป็นรายได้ประชาชาติตัวสูงกว่าเราเนี่ยครับโอ้นี่เรื่องใหญ่แต่หวังว่าคงไม่ถึงขนาดนั้น นะ เป็นไปได้เหมือนกันนะที่เราอาจจะเกิดกาลียุคคล้ายๆกับพม่าเคยเกิดฟิลิปปินส์เคยเกิดหรือเวียดนามเคยเกิดสงครามกลางเมืองสู้กันไปสู้กันมาอะไรต่างๆเนี่ยครับทำให้ประเทศชาติถดถอยไปได้ อาจจะมีอย่างนั้นเกิดขึ้นได้ก็ได้แต่คงว่าหวังว่าคงไม่เป็นอย่างนั้นนะทุกอย่างคงจะค่อยๆแก้ค่อยๆคลี่คลายกันไปได้นะครับแต่หาไม่เนี่ย ก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศของเรานะครับนี่คือสิ่งที่ เราเห็นกันมาเนี่ยครับนะอย่างฟิลิปปินส์เนี่ยนะตอนนี้รายได้ประชาชาติต่อหัวยังน้อยกว่าเรามากเศรษฐกิจก็ยังเล็กกว่าเรามาก ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจก็ยังเล็กกว่าเรามากแต่ต่อไปก็เจริญมากขึ้นเรื่อยๆนะอย่างเช่นพวกเวียดนามเนี่ยครับมาอยู่เมืองไทยมาเมืองไทยเนี่ยเขาอิจฉาเรามากเลยนะเลยมีทางด่วนรถไฟฟ้าเยอะแยะ ของเขามีเหมือนกันแต่ยังน้อยกว่าเรา เริ่มช้ากว่าเรา แต่ว่าหน้านะถ้าเราประมาทเนี่ยก็อาจจะนำหน้าเราไปไกล ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยฟิลิปปินส์เนี่ยครับเขามองว่าต่อไปเขาอยู่ในช่วงขาขึ้นไทยอยู่ในช่วงขาลง นักท่องเที่ยวเราก็น้อยลงนักท่องเที่ยวก็มากขึ้นนะครับนะหรือประชากรที่พูดภาษาอังกฤษได้มีมากกว่าเราอย่างนี้อย่างหนึ่งนะหรือว่า มี กลุ่มทุนต่างๆไปลงทุนที่ฟิลิปปินส์เยอะมี call center ที่แบบถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยครับนะอะไรต่างๆเยอะของเราแทบไม่มี อย่างนี้ต่อไปเนี่ยเราจะสู้ฟิลิปปินส์ไม่ได้ ในเวียดนามก็เหมือนกันใช่ไหมครับนะคนที่เขามีความรู้ความสามารถต่างๆมีเยอะ แต่ของคนไทยเป็นยังไงอ่ะแย่เหมือนกันนะ คนไทยเนี่ยโดยที่มีชาวต่างชาติมาทำงานแทนเราเยอะใช่ไหมครับปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคนไทยเราอาจจะ มีลักษณะที่อาจจะชื่ออืดเหนื่อยไปก็เหนื่อยไปก็ได้ ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นได้ไหมครับอย่างเช่น ที่ออฟฟิศผมเนี่ย มีเคยจ้างคนมาเป็นแม่บ้านเหมือนกันคนไทยเนี่ยครับผมว่าเก่งไม่เลยเกเรนะครับไม่ค่อยได้ตั้งอกตั้งใจทำงานเท่าไหร่ นะสุดท้ายเนี่ยผู้จัดการก็บอกไม่ผ่านทดลองงานกลับบ้านไปได้กัน ในขณะที่พม่าพม่าที่แบบ มีเรื่องอะไรนะถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย ก็ ขยันขันแข็งส่งเงินกลับบ้านทุกเดือนเยอะแยะแต่พวกนี้คนไทยกันเองกลับแย่อันนี้เป็นเรื่องที่ห่วงใยถึงคุณภาพประชากรของเราในวันหน้าเนี่ยนะครับถ้าคุณภาพประชากรของเราแย่ด้วยอะไรต่างๆเราก็แย่ด้วยถดถอยด้วยเนี่ยครับประเทศไทยเราอาจจะ ลำบากในวันหน้านะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะเราจะได้แบบว่าไม่ประมาทนะครับนะนี่จากประสบการณ์ที่เห็นมาเนี่ยอย่างเวียดนามผมไปเมื่อปีพุทธศักราช2542อันนี้68แล้วใช่ไหมครับนะ26 ปีที่แล้วโอ้โหยังแบบขี่จักรยานสองล้อก็กันอยู่เลยอะไรมองนั้นเนี่ยครับเดี๋ยวนี้ไปไกลมากเลยผมไปเวียดนามนี่เรียกว่าทุกปีปีละมา 2-3 ทีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่าฟิลิปปินส์ก็ไปเรื่อยๆเนี่ยครับนะอินโดนีเซียนี่ผมไปครั้งแรกเนี่ยปีพุทธศักราช2525เดี๋ยวนี้ไปไกลมากเลยนะ หรืออย่างสิงคโปร์เนี่ยครับเชื่อไหมครับผมไปครั้งแรกเนี่ยปี229เอาขอโทษที229นะไปที่สิงคโปร์เป็นครั้งแรกเลย ตอนที่ไปเนี่ยนะแถวสิงคโปร์ในปี229ยังมีสลัมนิดหน่อยนะ ไปพักในโรงแรมเนี่ยยังมีสอดบัตร นะฮะเข้ามาที่โรงแรมบอกใครมีอยากใครสนใจ ซื้อบริการทางเพศไหมยังมีอย่างนั้นนะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น นะแต่ประเทศไทยของเรานี่จะเป็นยังไงในอนาคตนี่ต้องช่วยกันไตร่ตรองแล้วกันนะครับ อ่ะวันนี้เราก็ไลฟ์กันสั้นๆเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วว่างเราค่อยมาไลฟ์กันใหม่นะครับนะขอให้ทุกท่านมีสุขสวัสดิ์นะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อนะครับ